บอยเผยเหตุเดือดต้นหอม ประกาศลั่นขั้นจะตัดเพื่อน เผยร่ำไห้สุดพีค มาเปิดใจคู่เพื่อนซี้ 12 ปีครับอย่างหนุ่มบอยพิษณุกับดีเจต้นหอมศกุนตลาครับ เผยเรื่องราวปมทะเลาะ บอยนั้นส่งไลน์เรื่องงานไปหาต้นหอม อ่านแล้วไม่ยอมตอบ ต้นหอมบอกกำลังทำงานอยู่ แล้วเรื่องที่ไลน์มาเป็นเรื่องเครียดต้องใช้เวลา เลยอ่านแต่ยังไม่ได้ตอบไป บอยก็บอกส่งสติ๊กเกอร์มาก็ได้ ให้รู้ว่ามีการตอบรับ นี่ไม่ส่งอะไรมาเลยทำเหมือนเราเป็นอากาศธาตุก่อนหน้านั้นบอยบอกว่ากะจะตัดเพื่อนเลย แต่เขาไลน์มาง้อผมหนักมาก อัดคลิปร้องไห้มาเลยนะตามสไตล์เขาเลย จะให้ทำอะไรก็ได้หมด ด้านต้นหอมนั้นก็เผยว่าเขาก็ไลน์มาก็ยังคิดว่าเขาเล่นมุกหรือเปล่า ก็ยังปากหมาใส่เขาต่อว่า ส่งประโยคบอกเล่ามา จะให้ตอบอะไร มึงโง่หรือมึงโง่มากๆ เราก็แย่ๆมัน เหมือนเอาไม้ไปตีลังแตนทำเอาบอยนั้นเดือดหนักมาก ออกจากกรุ๊ปอีกกรุ๊ปเลย ปกติจะด่ากันแรงๆ รอบนี้มันไม่เล่น โทรมาก็ไม่รับ เราก็เลยอัดคลิปร้องไห้มาง้อเพื่อน ส่วนตอนนี้นั้นต่างคนก็ต่างแฮปปี้ บอยนั้นก็มีภรรยามีครอบครัวอย่างมีความสุข ส่วนต้นหอมตอนนี้ก็โสด แต่ก็มีคนคุยๆอยู่ ตอนนี้ก็เป็นเรื่องราวของคู่เพื่อนซี้ที่คบหากันมา 12 ปี อย่างหนุ่มบอยพิษณุกับดีเจต้นหอมศกุนตลาครับที่ได้มาเปิดเผยเรื่องราวให้เราได้รับฟังกัน อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ